รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสารธรรมสร้างสุขในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้ กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะสร้างความอภิรมย์ทางปัญญาให้กับทุกคนในครอบครัว
โดยในวันนี้นะคะ ท่านเจ้าคุณพระศรีสิทธิมุนี เจ้าอาวาสวัดโพธินิมิตร สถิตมหาสีมาราม กรุงเทพ ยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ กับมหัศจรรย์แห่งชีวิตค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
คนที่ใช้ ภาวนามยปัญญาเนี่ยเยอะสุดเนี่ย คนหนึ่งชื่อสมชายเหล่าสายเชื้อโยม เป็นโตโยต้า dealer โตโยต้าดีเยี่ยมของจังหวัดอุบลราชธานีโยม คนสมชายในโยมนะเกิดมาจน จบหนังสือจบประถมป หกเนี่ยจากโรงเรียนเพราะว่าจริงๆเขาจบป ห้า ป หกไม่จบเพราะว่า เรียนหนังสือไม่ค่อยดี นะ เรียนทีก็ชั้นละสองปีอะโยมเรียนดีมากคุณครูสงสารโยม เอาข้อสอบไปให้ทำที่บ้านนะโยม นะเพราะว่าสมชายตอนนั้นก็อายุวัยรุ่นแล้วแต่ยังไม่จบยังไม่จบประถม คุณครูก็เลย เอาข้อสอบไปให้สมชายทำที่บ้านแต่จบพอจบมาปุ๊บสมชายก็ทำงานทุกอย่าง รับจ้างสารพัดขายของชำบ้างขายหนังสือพิมพ์บ้างแบกหาอู้ทำทุกอย่างเลยโยม ที่ได้เงินเขาทำหมด เขาทำหมดเลยที่ได้เงินโดยสุจริตนะเขาทำหมดเลย ทีนี้ว่าพอมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็ไปสมัครเป็น เป็นเซลล์ นะ เป็นเซลล์ขายขายรถ นะอันนี้เล่าข้ามๆไปเลยนะ ทีนี้เซลล์ขายรถเข้าปริญญาตรีโยม สมชายจบป จบปหก สมชายก็ยื่นข้อเสนอแม่เป็นโยมเราเป็นเราเราก็ปฏิเสธยากนะ บอกให้ผมทำงานอะไรก็ได้ครับ ก่อนที่จะไปเป็นไอ้สมัครเป็นคนขายรถก็ขายเป๊ปซี่นะ เขาขายเป๊ปซี่นี่วันหนึ่งนี่เขาขายได้พันสองร้อยลังสมัยนั้นนะ ขายเยอะมากเลยโยม แล้วเขาเป็นพนักงานขายดีเด่นอยู่สามปีซ้อน ทั้งทั้งยังหนุ่มยังแน่นเนี่ย เออเขาก็ถามว่าทำยังไงโอ้ สมชายบอกว่าผม เอ่อขายสองรอบครับ ตื่นตั้งแต่ตีสามตีสี่เอารถไปไปไปที่บริษัทแล้วก็เอารถไปขายรอบสิบเอ็ดโมงผมกลับมารอบนึงแล้วขณะที่สิบเอ็ดโมงไอ้พวกทำงานด้วยกันเพิ่งออกรถ เห็นไหม คนเนี่ยมันจะเจริญคนจะสร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตนี่ มันต้องคิดแบบสมชายเลยนะ พอรอบที่สองนี่สมชายก็ ไปขาย พอเข้ามาสิบเอ็ดโมงก็ไปขายอีกรอบ <coughs> ทีนี้ เขาไม่เลือกเพื่อนเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเขาจะเลือกร้านใหญ่ๆไปส่งเป๊ปซี่ไปขายเป๊ปซี่ร้านใหญ่ๆ ร้านเล็กร้านน้อยในซอยเล็กซอยน้อยเขาไม่ไปสมชายไปหมด แล้วที่สำคัญสัมมาวาจาที่อาตมาพูด สวัสดีครับเป๊ปซี่มาแล้วครับรับไหมครับเท่าไหร่ดีครับโอ้ถ้าเขาปฏิเสธโอ้ยังอยู่เลยอะไรไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าอุดหนุนผมด้วยนะครับเป็นโยมโยมจะอุดหนุนสมชายไหมล่ะ สมชายเขาพูดแบบนี้โยมเขาไม่เขาดีมากเขาเขา positive thinking มากอะโยมเขาคิดบวก พอคิดบวกนี่โลกสวยหมดนะ สมชายเริ่มสร้างความมหัศจรรย์ตัวเอง ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ใช่ไหมพอสร้างไปสร้างอ้าวทีนี้ก็เอ้ยไปดู สักพักหนึ่งลาออกเพราะตัวเองชอบรถ ชอบรถมากก็เลยไปสมัครบริษัทรถที่อาตมาโตโยต้าที่อาตมาว่ารถทีนี้เวลาไปไปไปสมัครก็เขาไม่รับเพราะวุฒิไม่ถึง ก็เลยยื่นข้อเสนอว่าหนึ่งให้ผมทำงานอะไรก็ได้ครับได้หมดเลยครับ อันที่สองเงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ครับ โยมมีคนยื่นเสนอข้อข้อเสนอแบบนี้ให้โยมอ่ะ ข้อที่สามยิ่งหนักเลย ผมทำงานทุกวันครับเจ็ดวันไม่มีวันหยุดครับ โยมมีมีคนแบบนี้จริงๆนะ สมชายเราสายเชื้อปรากฏว่า เฒ่าแก่ต้องยอมจำนนต่อข้อเสนอของสมชาย ก็ให้สมชายไปทำงานก็ไปปัดกวาดเช็ดถูเพราะเขาเป็นไอ้ รถมือสอง ก็ไปทำงานอยู่เนี่ยประมาณเนี้ยสมชายทำอยู่เงี้ยสักพักหนึ่งจนกระทั่งวันหนึ่งเฒ่าแก่เขาให้สมชายเนี่ยไปดู สาขาที่ยโสธรตอนนั้นก็อยู่อุบล ที่ยโสธรเนี่ยก็ประสบปัญหาขาดทุน ก่อนแต่ก่อนที่จะไปไปแบบนั้นนะเขาเขาลองใจก่อน เขาบอกเฮ้ยสมชายเอารถไปส่งที่ยโสสิ เขาก็ไปส่งให้เงินไปสามสิบบาทโยมสมัยนั้นนะ สมัยนั้นนะ สามสิบบาท สมชายหายไปสองชั่วโมงอุบลกับยโสไม่ไกลกันหายไปสองชั่วโมงกลับมา เอาเงินไปให้เจ้านายสิบสองบาทเท่าแก่เท่าแก่ถามว่าไอ้นี่เงินอะไรเนี่ยเขาบอกว่า เงินทอนครับ เป็นไงโยมโยมเจอลูกน้องวันนี้โยมไม่รักเขาเลย สามสิบบาทค่ารถสิบแปดบาทเอ้า ไอ้ขาไปเนี่ยขับรถไปไง ขากลับก็นั่งรถเมล์กลับรถรถทัวร์รถประจำทางกลับ สิ่งที่เฒ่าแก่เห็นก็คือหนึ่งสมชายเป็นคนสู้งานหนักเอาเบาสู้สองอดทนสามขยันสี่มีความซื่อสัตย์ห้ามีน้ำใจ โอ้โหคุณสมบัติเพียบเลยโยม แล้ว สมชายเป็นคนกตัญญูนะ ทำอยู่ที่นั่นสิบห้าปี ทำกับเฒ่าแก่เนี่ยสิบห้าปี แล้วก็ มีตอนนั้นก็มีตังค์บ้างแล้วจะไปเปิดอ่า dealer หรือไปไปเปิดโชว์รูมใหม่ก็ไม่เปิด บอกว่าไม่ไม่ไปเปิดแข่งกับเฒ่าแก่ตัวเองโหโยม หัวใจนี่สุดยอดเลยโยม หัวใจของคนกตัญญูนี่เต็มเปี่ยมเลย จนกระทั่งเฒ่าแก่ตัวเองตายตัวเองถึงจะออกจากงานแล้วก็ไปเปิดศูนย์โชว์รูมตัวเอง เล่าลัดๆเลยนะโยมเวลาน้อยเพราะนั้นสมชายเนี่ย ใช้วิธีการ การที่ไปคบคน แล้วก็นำสิ่งที่ เอ่อเราไปคบไปเจอมาอะไรมาเนี่ยมาประยุกต์มาหลอม แล้วก็สร้างอาชีพสร้างความมหัศจรรย์ตัวเองปัจจุบันนี้สมชายเนี่ยเป็นเจ้าของ dealer โตโยต้า dealer ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะโยมนะ เพราะนั้นเขาอยู่ที่อุบลราชธานีโยมเพราะนั้นการที่เราคบคนเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ประการต่อมาโยม รู้จักฝึกนี่ข้อแรกนะเนี่ย ข้อสองการสร้างความมหัศจรรย์ในสองรู้น่าจะได้สองข้อโยม อันนี้เป็นเทคนิคของอาตมาวันหน้าจะได้นิมนต์ใหม่ <laughs> การจะสร้างความมหัศจรรย์ตัวเองข้อที่สองโยมรู้จักฝึกฝนตนเอง โยมเคยอ่านหรือเคยเรียนเรื่องสังทองไหม เอออีตาสังทองไอ้เจ้าง้อเนี่ยโยม นะสังทองนี่ แม่นางจันเทวีแม่ออกลูกมาเป็นเป็นหอยสังใช่ไหมโยมอันนี้เกินนิดหน่อย แล้วก็โอ้ย มีไปไปได้แม่เป็นนางพันธุรัตน์ใช่ไหมแม่บุญธรรม นางพันธุรัตน์รักเหมือนลูกโยม แต่สังทองรู้ว่าแม่เป็นยักษ์ก็กลัวไงกลัวยักษ์จะกิน นางพันธุรัตน์รักเหมือนลูกเรียกไปหาเท่าไหร่ก็ไม่มา นางพันธุรัตน์ก็เลยใช้วิธีว่าเออไหนๆก็อกแตกตายอ่ะใช่ไหมก็เลยเขียนมนเอาไว้มนเรียกเนื้อเรียกปลาใช่ไหม ให้ลูก ประมาณนี้ประมาณนี้ สังทองบอกอะไรเราโยมฝึกตัวเองไงเขาบอกว่าสังทองเนี่ยเขาบอกดูหนังดูละครให้ย้อนดูตัวโยม เพราะนั้นสังทองบอกว่าตอนเล็กๆให้มันศึกษา ใช่ไหม มนตรานี้ให้มันสวด ไม่โอ้อวดข่มใครๆ แล้วก็เป้าหมายไซส์ควรจะมี สังทองสอนเราพวกนี้นะโยม สังทองไม่เคยข่มคนนะสังเกตตอนมันใส่สวมเจ้าเงาะเนี่ยเห็นไหม บ้าบ้าบอๆอะไรมาไปเรื่อยเล่นกับเด็กน้อยไปเรื่อยอะไรเรื่อยใครว่าใครแล้วไม่เคยโกรธยิ้มตลอด เห็นไหม สังทองสอนเราเราควรจะฝึกตัวของเราแบบนี้ แล้วที่สำคัญสังทองนี่ มนต์นี่เมื่อกี้โยมสวดมนต์อาตมาอาตมาอนุโมทนามากๆเลยนะโยมนะ เพราะเสียงสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำ อโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตาโยมสังทองก็ไปอ่านมนต์ที่นางพันธุรัตน์เนี่ยให้ไว้ไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องใช้ไง เรียกเนื้อเรียกปลาจริงๆ เห็นไหมโยมเพราะนั้นมนต์ที่เราใช้เราก็ไม่รู้มันใช้ตอนไหน ดังนั้นครับ สังทองเกิดมาพร้อมกับ ไม่มีพรสวรรค์เลย แต่เขามีบุญอยู่บ้าง สังทองนี่มีพรแสวงเหมือนสมชายเราสายเชื้อโยมเขาบอกว่าพรสวรรค์ต้องหมั่นแสวงถ้าไม่แสวงไม่เจอสวรรค์ คนที่เกิดมามีพรสวรรค์ร้อยคนยังหาสักคนมีพรสวรรค์สักคนจริงๆไม่ได้เลยนะโยมนะ ร้อยปียังมีสักคนหนึ่งโยม อย่างเช่น เปเล่อย่างเงี้ยในโลกฟุตบอล หรือถ้าเป็นพระเราก็หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยร้อยปีเกือบสองร้อยปีมีสักรูปอย่างเงี้ยโยม เพราะนั้นคนที่มีพรสวรรค์นี่ หาไม่ง่าย ดังนั้นเมื่อหาไม่ง่ายเราต้องใช้พรอะไร พรแสวงโยม เนี่ยก็บอกแล้วไงพรสวรรค์เนี่ยอยากมีพรสวรรค์โยมต้องหมั่นแสวงถ้าไม่แสวงไม่เจอสวรรค์ใช่ไหมเขาเรียกว่าฝึกกาย อย่า อย่าพูดว่า ทำไม่ได้นะถ้าเรายังไม่ลงมือทำโยม เวลาเจ้าเจ้านายบอกให้เราทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นโอ๊ยทำไม่ได้ครับมันโน่นมันนี่ไอ้เงี้ยไม่เจริญนะโยม ไม่ได้สร้างความมหัศจรรย์ให้กับชีวิตตัวเองเลยเมื่อเราไม่มีความมหัศจรรย์เจ้านายเขาก็ไม่เห็นความมหัศจรรย์ของเรา เราจะเจริญได้ไงโยม นะเราจะเป็นที่รักได้ไงเราจะเป็นที่เชิดหน้าชูตาขององค์กรเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยโยมเพราะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าฝึกกาย ส่วนฝึกวาจาฝึกใจนี่ก็ อ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะคารโวจนิวาโตจะ โยมต้องมีอยู่เนี่ยไม่ใช่อหังการเหลิงแต่ทำดีทำดีนิดๆหน่อยเหลิงติดดีติดความดีที่ตัวเองทำเอาความดีที่ตัวเองทำไปข่มคนอื่น ไอ้นี้ก็เจริญยากโยม นะฮะโอ้เจ้านายโปรดเข้านิดหน่อยโอ้โหทำกลาง กลางได้ไม่นานละโยมชีวิตเหมือนน้ำนะโยมจำไว้มีขึ้นมีลง ใช่ไหม เพราะนั้นเมื่อชีวิตเหมือนน้ำมีขึ้นมีลงเนี่ยโยมต้องนึกถึงตอนตัวเองลงด้วยนะ ยามขึ้นก็อย่าหลงยามลงก็อย่าท้อ นะเพราะนั้นก็ คนที่เป็นตัวอย่างให้เราดีสุดคือเราปีโยม เราปีนไหวไปหมดเลยหมามันยังไหวเลยโยม เราปีเนี่ย เขาเรียกว่าผู้ประสานสิบทิศเจอใครก็ไหวคนที่ประทุษร้ายตัวเองก็ไหวยกมือไหว้ตลอด ไหว้นี่มันได้หมดทุกอย่างนะโยมนะ แม้ชีวิตเราก็ได้ไหว้ขอชีวิตเขาก็ให้ เพราะนั้น การมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนผู้คนสรรเสริญกระด้างถือดีไม่มีจำเริญน่ารักเหลือเกินอ่อนน้อมถ่อมตนโยม เพราะนั้นเราจะสร้างปาฏิหาริย์หรือว่าสร้างความมหัศจรรย์ชีวิตได้เราต้องมีคุณสมบัติพวกนี้อยู่ในตัว ต่อมาครับเรื่องของการ รู้จักเพ่งภาวนาเนี่ย รู้จักเพ่งภาวนาคือการที่เรานั้นเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องปัญญาสามฐานนิยมนะก็ การเพ่งภาวนาก็ดูตัวเองฝึกตัวเอง ฝึกเป็นผู้ให้บ้าง เออไม่ใช่เอาให้เท่ากับได้โยมเอาเท่ากับเสีย ให้ โยมให้โยมได้อะไรบ้าง เวลาให้อะไรก็ตาม การให้ไม่จำเป็นต้องให้เงินนะ ให้น้ำใจก็ได้แล้วโยม ถ้าเราให้น้ำใจเราจะได้เพื่อน เราจะได้ความรักเราจะได้ความเอ็นดู เราจะได้ความร่วมมือจากผู้คน นี่ให้น้ำใจใช่ไหม เพราะนั้นเรา เป็นผู้ให้ เมื่อเราให้แล้วเราจะได้ทุกอย่างแต่ถ้าเราเอาเราจะเสีย เราเอาเนี่ยเราได้นิดเดียวแต่เราเสียหมด ถ้าเป็นสิบส่วนเราได้หนึ่งส่วนแต่เราเสียสิบส่วน เช่นอะไร เวลาสมมุติว่าเราทำงานอยู่โอ้ยเงินเดือนจะขึ้นสมมุติว่าเขามีเขามีโควต้าเดียวขึ้นเงินเดือน เราไม่ได้แล้วก็ไปพูดนู่นพูดนี่อะไรใช่ไหม หรือว่าไอ้คนที่มันได้เนี่ยมันได้เพราะว่าเอาเปรียบเพื่อนอะไรเพื่อนอย่างเงี้ยโยม ตัวเองได้เงินเดือนขึ้นจริงแต่เสียอะไรครับเสียมิตรภาพเอาเหรอ เงินเดือนขึ้นไม่กี่บาทแต่เสียมิตรภาพเสียเพื่อน ร่วมงานที่ดี โยมเสียเพื่อนร่วมงานที่ดีนี่หายนะเลยนะโยม เพราะว่า องค์กรเนี่ยมันเป็นแผนกใช่ไหมโยม ถ้าเกิดว่าแผนกเราต้องไปติดต่ออีกแผนกหนึ่งอีกแผนกแผนกหนึ่ง เขาไม่ให้ความร่วมมือกับโยมเพราะเขาหมั่นไส้ว่าเอ้ยไอ้นี่มันสอพอได้ ขึ้นเงินเดือนมาเนี่ย โยมเอาด้วยเหรอแบบได้มาแล้วมันจะมีค่าอะไรอะ ชีวิตเราอยู่โดดเดี่ยวอะ เพราะนั้นให้เท่ากับได้เอาเท่ากับเสียแน่นอนเลยเหมือนกับการว่ายน้ำโยมสังเกตไหมใครว่ายน้ำเป็นเลย เวลาว่ายน้ำเนี่ยโยมวักน้ำออกจากตัวนะ เวลา วักน้ำออกตัวตัวลอยถ้าวักน้ำเข้าตัวบุ๊บบุ๊บบุ๊บตัวจมถูกไหม มันเป็นอย่างนั้นนะโยมเพราะนั้นการที่ เราวักน้ำออกจากตัวก็คือการที่เรารู้จักให้ เรารู้จักให้พอเรารู้จักให้ตัวเราลอยตัวลอยก็หมายความว่าเราเนี่ย จะเป็นที่รัก เทิดทูนบูชาแล้วก็ เราจะได้ใจเพื่อนร่วมงาน เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการให้กับการรับยังไงเสียเนี่ยให้ก็เจริญเวลาเอายังเอาแต่ได้เนี่ยคือเห็นแก่ตัวเนี่ยเสื่อม ทีนี้ก็ต่อไปครับรู้จักเมตตาต่อสรรพสัตว์ โบราณเขาบอกว่าจุดตะเกียงดีกว่าด่าความมืดโยม นะเพราะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในคุณโยม บางทีเราก็ต้องหันมาดูตัวเองนะ เออ เราอยากจะได้โน่นได้นี่เราเคยให้ไหม ใช่ไหมฮะเราอยากวิธีการคิดง่ายมากเลยถ้าอยากจะให้ใครพูดดีกับเรานะ เราก็พูดดีกับเขาก่อน อยากจะให้คนอื่นก็ทำดีกับเราเราก็ทำดีกับเขาก่อน นะอยากจะให้คนอื่นเขายิ้มให้กับเราเราก็ยิ้มให้เขาก่อน อยากให้คนอื่นเขาตบเราเราก็ตบเขาก่อน ได้เรื่องเลยอย่างนั้นมีเรื่องเลยโยมนะไม่ได้ใช่ไหมโยมเพราะนั้นเราต้องฝึกความเป็นผู้ให้แบบนี้คือรู้จักเมตตาต่อสรรพสัตว์บ้างโยมใช่ไหมเพราะนั้น เวลาเราจะเมตตาทำไงทำใจให้เหมือนสายน้ำโยม สายยะสายน้ำเป็นไงมันกว้าง มันลึกซึ้ง ใช่ไหมโยม มันเย็นใจเราเย็นพอไหม รู้จักยอมให้เป็นเย็นให้ได้ เราเป็นอย่างนั้นไหมหรือแบบไม่ได้ข้าจะเอาชนะแกให้ได้ข้าต้องเป็นที่หนึ่งเป็นที่สองไม่ได้หลวงพ่ออาตมาสอนบอกว่า คนเราเนี่ยนะอยากจะเป็นที่หนึ่งกันเท่านั้นแหละ ทำไมแล้วไม่ลองเป็นที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าบ้างเรา โอ้หลวงพ่ออาตมาอดีตเจ้าวาดของอาตมาสอนอาตมาแบบนี้จริงๆนะ การที่เราจะเอาชนะอย่างเดียวเพื่อเป็นที่หนึ่งเนี่ย มีประโยชน์อะไรเป็นที่หนึ่งแล้วมันโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อนเลย ใช่ไหมโยมสู้แบบ อยู่บ๊วยๆ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อนบ๊วยๆของเรามันก็มาเยี่ยมเราเอาข้าวมาให้เอาน้ำมาให้เอาขนมมาให้เอาตังมาช่วยค่ารักษาพยาบาลดีกว่าไหมโยมเป็นที่หนึ่งแล้ว สมมติเป็นที่หนึ่งได้เงินเยอะจริงเงินช่วยอะไรคุณได้ตอนคุณเจ็บป่วย อันนั้นก็จึงบอกว่ายามขึ้นจะหลงยามลงก็อย่าท้อนะก็สุดท้ายคือเราต้องคิดบวกโยม สุดท้ายเลยโยม รู้จักสมบัติแห่งความเจริญ อ่า รู้จักเมตตาต่อสรรพสัตว์รู้จักสมบัติแห่งความเจริญยังไงโยมเวลาโยมทำงานเนี่ยนะโยมนะ โยมจะต้องใช้วิธีการทำงานแบบพระอรหันต์ อ่า การทำงานแบบพระอรหันต์คืออะไรหนึ่งอย่าโยมอย่าโจมตี อย่าบีทารักษาศีลอย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่นอนสอนใจตัวเองหกอย่างโยม นี่พระอรหันต์อันนี้พระเจ้าสอนเลยนะ อาตมาก็มาเรียบเรียงเป็นคำที่มันจำง่าย คือคำว่าอย่าโจมตีคือโยมจะไปนินทากันไปว่ากัน ไม่ใช่เห็นเขาทำนู่นทำนี่หมูว่า นายกทำงานอยู่พอดีว่า คนส่งไลน์มาปุ๊บปิ้งก็เปิดดูหน่อยไอ้คนที่มันฉายไม่ไม่ชอบขี้หน้าแล้วก็ไปรายงานลูกพี่เจ้านายผู้บังคับบัญชาเนี่ยไอ้นายกมันนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นไลน์ไม่ทำงานทำการไอ้อย่างเงี้ยโยมทำเพื่ออะไร ทำแล้วเสียเพื่อนใช่ไหมทำแล้วเสียบรรยากาศในการทำงานร่วมกันทำทำไมเพราะนั้นอย่าไปโยมอย่าไปโจมตีกันแบบนี้ เพราะนั้นพระเจ้าสอนว่าทำงานแบบว่าพระอรหันต์คืออย่าโจมตีอย่าบีทาไปอยู่ที่ไหนให้สมัครสมานสามัคคี ดูมือนิยม นิ้วเนี่ยไอ้ไอ้มือสั้นๆหน่อยนะโยมนะอย่าว่ากัน <laughs> ไอ้นิ้วโป้งบอกว่าเฮ้ยข้าเนี่ยดีที่สุดเก่งที่สุด ทำไมไอ้ไปไปอวดกับไอ้สี่นิ้วอ่ะไอ้สี่นิ้วเฮ้ยเป็น ยังไงเอาก็นี่ไงเวลาชมใครเยี่ยมสุดยอดดีอย่างเงี้ย ไอ้นิ้วชี้ก็หมั่นไส้ไม่จริงหรอก แกแค่นั้นเองข้าเนี่ยมีอำนาจที่สุดมีอำนาจไงเนี่ยเฮ้ยไปทำนู่นนี่ไปทำนี่สิชี้ใช้นิ้วชี้ไงสั่งชี้สั่ง ไอ้นิ้วไอ้นิ้วกลางบอกนิ้วกลาง นิ้วกลางนี่อาตมายกไม่ได้นะก็อย่างเงี้ยเพราะนั้นนิ้วกลางเฮ้ยไม่ได้ ข้านี่พวกแกเด็กๆข้านี่สูงที่สุด ดีที่สุดเอาสูงสุดไงวะเอาเวลาพนมมือเนี่ยนิ้วไหนสูงสุดล่ะแหม มันก็ยังเถียงกันนะไอ้นิ้วก้อยนิ้วนางไม่ยอมอุ้ยพวกแกมันเด็กๆข้านี่สุดยอดกว่ายังไง อ้าวข้านี่เป็นนิ้วที่ร่ำรวยที่สุดนะอ้าวรวยยังไงล่ะเอาเวลาแต่งงานเขาใส่แหวนนิ้วไหนอ่ะ ไม่อย่างงี้นะนิ้วมันทะเลาะกันนะโยม เออ ไอ้นิ้วก้อยบอกกลัวจะตอยละโหพวกแกนี่มันขี้โม้ทั้งนั้น ไอ้ตัวข้าเนี่ยเป็นผู้นำสูงสุด นำยังไงวะตัวกันนิดเดียวอ้าวเวลาไหว้พระนิ้วไหนอยู่ข้างหน้าฮะ เห็นไหม นิ้วทะเลาะกันโยม อ้าวทีนี้ คำถาม ถ้าทะเลาะกันอย่างเงี้ยเจ้าของมือทำงานได้ไหม ไม่ได้เพราะไอ้ห้านิ้วมันเกี่ยงกัน แต่สมมติอาตมาจะจับเงี้ยเอานี่ไงจับได้แล้วรวมมาเห็นไหมแปลว่ามันต้องใช้นิ้วทั้งห้าทำงานร่วมกันการอยู่ในองค์กรก็ตามจะไปคิดว่าข้าดีข้าเก่งกว่าและไม่ใช่โยมแต่แท้ที่จริงแล้ว เราต้องอยู่ร่วมกันสามัคคีกันนั่นเองตอนสุดท้ายครับ อย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่นอน โอโยม ใครมาจ้างอะไรนิดๆหน่อยจะไปเห็นแก่อามิสสินจ้างนะโยมนะทำให้นี่หน่อยทำให้นี่โอ้โยมเบียดบังเวลางานไปทำตอนอื่นอย่าเห็นแก่นอนอย่าขี้เกียจ อย่าอย่าอย่าขี้เกียจไม่ได้แล้วก็สุดท้ายเลยเราจะต้องทำงานด้วยความอะไรครับ อย่าอย่าทำงานด้วยความอยากแต่ให้ทำงานด้วย ฉันทะถ้าเราทำได้ทั้งหมดนี้แล้วเราทุกคนทุกท่านก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าสร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตให้เราก่อนที่อาตมาจะลาท่านทั้งหลายไปเดี๋ยวเจริญพรท่านทั้งหลายเจริญสติ ในการที่จะเอ่อ เขาเรียกทำให้เราตื่นรู้เนี่ยเอาเวลาเราเราจะต้องฝึก ก่อนที่เราจะทำความมหัศจรรย์ให้ตัวเองได้เราต้อง ฝึกลมดูลมหายใจของเราก่อนโยม พอดูลมหายใจของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเอาไปฝึกต่อที่บ้านที่ทำงานที่อะไรก็ได้มันจะทำให้เอ่อเรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเราอยู่ปัจจุบันขณะ ความมหัศจรรย์มันอยู่ที่ลมหายใจของเรานะโยมนะทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเรามีลมหายใจเรารู้เราตื่นรู้มากๆเนี่ยสิ่งที่อาตมาได้บรรยายไปทั้งหมดเนี่ยเราจะทำโดย อัตโนมัติ นั่นเองเหมือนกับที่เราขับรถบนถนนเนี่ยเรารู้ได้ไงว่าตอนนี้ต้องเหยียบเบรกตอนนี้เหยียบคันเร่งต้องเร่งความเร็วตรงนี้ต้องชะลอความเร็วรู้ได้ไงมันอัตโนมัติหมดใช่ไหม วิปัสสนาเป็นแบบนั้นโยมเจริญพร
ได้รับฟังธรรมะดีๆกันไปแล้ว เชื่อว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอน ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์ยังจะมีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
เมื่อต้องเผชิญกับความผิดหวัง ต้องรับมือกันอย่างไร อืม วันนี้ปรางรัตน์มีคำชี้แนะที่น่าสนใจจากท่านเจ้าอาวาสวัดนาคปรกกรุงเทพมาฝากให้สดับค่ะ ในช่วงนี้
ถ้าชีวิตนี้ คิดอะไรได้อย่างคิด ชีวิตนี้จะเอาของไปกองไว้ไหนนึกดีๆนะ ถ้าเราคิด ว่าจะได้สิ่งโน้นสิ่งนี้ จะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ได้อย่างโน้นได้อย่างนี้ แล้วชีวิตนี้แหละทั้งชีวิตจะเอาของไปกองไว้ไหนนึกถามตัวเองอย่างนี้พอถามตัวเองได้อย่างนี้ เราก็จะต้องแก้ไขตัวเองได้ว่า เราไม่ได้อย่างใจ คิดอะไรไม่ได้อย่างใจหรอกมัน ตามแต่ที่มันจะให้ ได้ได้เหตุได้ผลของมันเองที่มี เหตุมีผลมีปัญญามีความ เข้าใจชัดเจนมันมันแบ่งปันกันมาให้เอง ฉะนั้นเราทุกท่านจงตั้งใจฝึก ตนให้ดี บริหารใจให้ดี และเข้าใจความชีวิตตัวเองให้ดีว่า ชีวิตคือการหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา เมื่อชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาเราไม่ต้องหวังอะไรมันมากขอให้ ตั้งใจทำคุณงามความดีไว้ตลอดเวลาและเราจะได้แก้ไขปัญหาที่มันผิดหวังในสิ่งนั้นๆได้ทันทีฉะนั้นวันนี้จึงขอฝากท่านทั้งหลายว่า เรา ไม่ได้อะไรอย่างใจคิด แต่เราจะไม่ผิดหวังในอะไรอะไรทั้งหมดทั้งปวงเพราะเราไม่ตั้งใจไว้ ฉะนั้นทุกสิ่งผ่านมาทุกอย่างมันก็ผ่านไป ขอเราทุกท่านได้เข้าใจในชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขออนุโมทนา
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสาระต่างๆที่ทางรายการนำเสนอไปจะช่วยให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกวันของชีวิตนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ